อะไรอะไรไหม อือบือบือบือว้าเอาไม่ขึ้นเอาไม่ขึ้น ดูเจ้านี่ครับ อะไรอะไรแล้วดูครับ ว้า ว้า ตาผมครับ นี่ดูพี่น้อง สูยุ่มมาลาลา
สิบเดือนครับปลาสิบเดือน
ปลาปุ้มปุ้ยนะครับผม
ปลาสิบเดือนจริงๆไม่ได้โกหกครับ
นี่ครับไอ้กดเยี่ยมนี่นะ
จริง
เยี่ยมนี่เยี่ยม
จริงจริง
สุดยอด สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับ เพจแล้วก็ YouTube อุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัว ผมมา ถ่ายทำ <laughs> ตัวนี่ครับสวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีครับ
นี่ครับพี่หนึ่งนะครับ พี่หนึ่งมีเพจส่วนตัวด้วยชื่อเพจอะไรนะ
มีสองเพจครับมีเอ่อเพจแรกกับวรชัยจารัตน์กับ
สองเพจ วรชัยจารัตน์เป็นภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็มีอะไรก็ทำ
มีอะไร
มีอะไรก็ทำไป
มีอะไรก็ทำ <laughs> เมียนโอยกับเธอ <laughs> เมียนโอยกับเธอนะครับ
ลืมไปครับ วันนี้ไม่ได้มาหว่านมาเป็นกองเชียร์มาดูครับ
ตอนนี้มาเป็นกองเชียร์ครับพี่หนึ่งก็
เก็บเก็บแรงไว้
เป็นเซียนแหนะครับหว่านแหหว่านแหตกน้ำทุกที
ชอบเล่นน้ำ ไม่ตกน้ำหรอกชอบเล่นน้ำ
อ่า ชอบเล่นน้ำอ่าอุชตับอยู่บ้านโคกยางนะครับผมตำบลโคกยางนะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผมตรงนี้ก็อยู่เอ่อน่าจะเป็นชนประทานของบ้านโคกยางนะครับผมนี่ครับน้ำกำลังไหลเอื่อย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 นะครับล้นสปริงเวย์นะครับผมพี่น้อง อ่านี่ครับผม นาเขากำลังจอบปลาอยู่ครับ ขึ้นเมื่อไรเสร็จแน่นู่นครับนั่งอยู่ <laughs> เห็นไหมครับผม <laughs> เอาเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม นานาเขากินข้าวโว้ย นู่นให้คนปลดปลากินเยอะกว่าคนอื่น <laughs> สวัสดีครับผมดูพี่น้องเอ้ยจังไงนะ
มาเป็นยังไงวันนี้กินข้าวนอกบ้าน
นี่ดูครับ
แกงขี้เหล็กใส่ปลานิล
เอออันนี้ข้าวเหนียวอะไรสีแดงเนี่ย
ข้าวเหนียวกำข้าวเหนียวกำ
ข้าวเหนียวแดง
ข้าวเหนียวกำ
จ้า
ข้าวเหนียวแดง
อืม
ถ้าปลากับข้าวเจ้ามันก็จะเป็นแดงๆเหมือนกัน
อืม อันนี้ข้าวเจ้านะครับโอ
คงใส่กัน เอาไปโม่
้ ครับผมผมกินมาแล้วครับผมเฮ้ยจะไงนะแมววังปูนแซ่บหลาย นะครับผม
เยี่ยใหญ่เสียเนี่ยเข้าเนี่ย
ชอบมาเตรง
วิ่งใหญ่เสียอย่างยิ้มฮะ
นะวันนี้จะเอาปลาใหญ่ใช่ไหมมีรางวัลไหมปลาใหญ่ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีรางวัล
บาท
เออฮะ
บหารบหาร
บอกหานะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับใคร
ใครจะได้ตัวใหญ่ใครจะได้ตัวเล็ก
ใครจะละลาย <laughs> ติดอะไรอะไรเหมือนปลาสวายติดเบ็ดโอ้ปลาสวายติดแห <laughs> อ่าพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปนะครับ ดูบรรยากาศด้านในนะครับผม นี่ครับ เซียนแหก็กำลัง ทยอยเข้ามานะครับผม สิบสองท่านสิบสองทีม นี่พี่น้อง ไอ้หนุ่มเสื้อลายหน้ามนคนหล่อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือหนวดเครา
สวัสดีครับอันจวดอีกแล้ว
ชวดไปดูพี่น้อง นั่น
มาทายแกกินมานี่เลย
ผมไม่กิน
YouTube ไม่เป็นไรครับ เพจเพจก็ไม่เป็นไรแต่ห้ามลงเรียว
เรียวก็ไม่ลง
เรียวไม่ให้ลง อ่านี่ครับผมเซียนแหนะครับมานั่งรอนะครับผม
อันนี้เรารู้จำนวนปลาที่เขาลงเหรอมันถึง
อืม นี่ครับ
เรียวกันเลยมอยจก
กดเยอะครับกดกดเกณฑ์ นี่ครับเซียนปลานะครับเซียนแห อ่า
เออเลย เมื่อกี้เฮียนอ้อยเฮียนวังก็โอ้ยเลย
นี่ครับกำลังสำรวจไม้นะครับผม สำรวจไม้ก็คือเอาไม้เอากิ่งไม้ออกนะครับ อ่าพี่น้อง โอ้เมื่อเช้าก็ปลาขึ้นนะครับเยอะแยะเลยปลาสีทองนะครับปลาปลาใน น่าจะปลาในแล้วก็ปลาทับทิมหรือเปล่าครับขึ้น เฮ้ยปลาคาร์ฟบ่จริงบ่ <laughs> น้องก็บอกว่าปลาคาร์ฟ ปลาขาไม่มีนะครับมีแต่ปลาคาร์ฟ <laughs> ปลาขาไม่มี <laughs> รอดูปลาขานะครับผม อ่านะครับผมก็รอนะครับ ทีมงานครบ นะครับผมเวลาพร้อมนะครับ ก็จะทำการปล่อยนกปล่อยกาเด้อแมวบางปูน <laughs> รอดูนะครับผม มันแน่นอนนะครับอะไรอะไรแน่นอนครับตามฉบับของอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวนะรอชมเด้อนะครับผมไอพี่น้อง
กระรม
นะครับผม
ขนาดหนึ่งสองสามขนาด
เดี๋ยวพาไปดูนะครับตอนนี้ก็จะทำการจับฉลากนะครับว่าใครจะได้ ส่วนไหนของบ่อนะครับผมอ่านะครับเรียกว่ากติกาแฟร์ๆกันนะครับผม
จับก่อนได้ไหมก่อนอ่า
นี่ครับผม อ่า วิธีการจับฉลากนะครับ สิบสองเบอร์นะครับผมนะครับ
จับแล้วเด้อ
นะครับ
โอ้จับปลาเลยใจ
นี่ครับสิบสองเบอร์แล้วก็นี่นะครับ ใครจะได้จุดไหนของบ่อนะครับมี serial number นะครับ เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าถึงเลขสิบสองนะครับผมนะครับ <laughs> บางคนได้หัวบ่อบางคนได้ท้ายบ่อนะครับ นะครับผม <laughs> นี่แหละครับเป็นกติกาแฟร์ๆนะครับสำหรับ กติกาหว่านแหนะครับผม เดี๋ยวรอชมนะครับว่าวันนี้นะครับ ปลาจาระเม็ดเขาบอกว่าตัวใหญ่แน่นอนนะครับจาระเม็ดสวยๆรอดูเด้อพี่น้อง อ่านะครับผมตอนนี้ก็ ประจำจุดนะครับตามหมายเลขนะครับ serial number นะครับผม <laughs> นี่พี่น้อง <laughs> นะครับ มาดูเด้อนะครับใครจะ อะไรอะไรนะครับผม <laughs> บอกว่าวันนี้ทีเด็ดแน่นอนนะครับปลาหลากหลายชนิดนะครับผม เน้นๆก็บอกว่าจาระเม็ดนะครับใสสวยนะครับผมรอดูเด้อนะครับท่านผู้ชมโอ้โหนะครับอ่ะ เดี๋ยวรอชมกันครับ อ่านะครับให้สัญญาณแล้วครับผมจับแหนะครับขึ้นศอก <laughs> ฮ่าดูครับผม แหแรกนะครับผมรอชมนะครับรอลุ้นครับ อะไรอะไรไหม ฮืบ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 เอา เอาดูครับเอาผู้ใหญ่ร่ม โอ้ ถ่ายเขาเลยผู้ใหญ่ร่ม อ่ะพี่น้อง มาดูนะครับผม โอ้ดูพี่น้อง <laughs> โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ <laughs> นู่นครับโดนแล้วครับแห่นู่นแล้วครับผม แห่ได้อู้ฟองเต็มเลย อู้โอ้ยมีดอดมีดอด อู้พี่น้อง เอานะครับรอดูเจ้านี้เขาอู้พี่น้องเอ้ยดู อุ้ย อุ้ยพี่น้องดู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 นะครับทางนี้ครับ โอ้ จาระเม็ดนะครับ อือพี่น้องโอ้บูนี่จาระเม็ดอู้ดูทางโน้นครับเอ้ยดูครับดูครับดูครับ โอ้ โอ้ ดูผู้ใหญ่ครับดูผู้ใหญ่ครับ อู้พี่น้องเอ้ยดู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 น้ำเดือดน้ำเดือด ว้าเอาไม่ขึ้นเอาไม่ขึ้นเอ้ย อู้พี่น้อง นี่นะครับดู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 เจ้านี้ครับเจ้านี้ เปิด เจ้านี้โอ้ปลาอยู่ท้ายบ่อมาเลยครับ อุ้ยพี่น้องเอ้ย อู้ จาระเม็ดนะครับเยอะ อู้ได้ปลาดุกนานะครับผม นี่ครับนาก็ได้ปลาดุกนาสวยเลยนะครับผม เหลืองอาราม เออนี่เอา ยังได้อยู่ครับนะครับ อู้พี่น้องเอ้ยจาระเม็ดใส ใสโลนะเกือบโล เอา อู้พี่น้องเอาปลด นู่นนะครับปลดกันแซวสะเลย นี่ดูเจ้านี้ครับผม นี่ครับดูเจ้านี้ดูดูฟองตีฟองเต็มเลยครับผม โอ้ยมีโดด เอา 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 อ้าพี่น้องช็อตเด็ด เรือล่มในน้องดูปลากันต่อครับ บื้อดูปลานิลตัวสวยนะครับผม ปลาด อุ้ย ฮึบ เอา อู้จาระเม็ดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ตัวงามๆเลยนะครับผม ดูครับเจ้านี้ครับผม ดูครับดูดูครับดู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 ครับดึงแหตึกตักตึกตักเอาเอาปลาได้ปลานิน ปลานินนะครับผม นู่นครับปลานินเอา ดูดูเจ้านู่นต่อครับ เออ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 โอ้ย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 พี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้โอ้โอ้ยน้ำเดือดน้ำเดือดโอ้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 เฮ้ย เอาไม่ขึ้นเอาไม่ขึ้นเอาไม่ขึ้นอ่ะโอ้ ดูครับเจ้าดูก่อนโอ้สยุมเลยพี่น้องเอ้ย ที่ได้ดี ดูเจ้านี่ครับ ดูครับ อุ้ยพี่น้องเอ้ยเกินแล้วเจ็ดร้อยนี่เกินแล้วต่อไปกำไรแล้วนี่นะ อุ้ยพี่น้อง ดูนะนี่ดูเจ้านี้ครับผม ตื่นเต้นแทนคนหว่านแหครับผม ดูครับ ดูเจ้านี้ครับดูเจ้านี้ครับ ดูครับกำลังย่องครับผม กำลังย่องอยู่นะครับ เรือชมพู่เอา เอาย่องอยู่นะครับผม เอา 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 ฮึบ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 เอ้ยสี่ห้าตัวโอ้โหนะพี่น้อง เอาดูผู้ใหญ่ลมนะครับผู้ใหญ่ลม ใหญ่ลม แหชมพูแหชมพู นู่นครับผม เห็นย่องอยู่ครับเห็นย่องนานแล้วครับผม น่าน่าดึงแหแล้วครับดึงแหแล้วครับผม เออดังเหรอโอ้ดูเจ้านี้ก็ได้ครับนู่นขึ้นไปแล้วครับสามตัวนะครับ เราดูผู้ใหญ่ร่มครับผม ฮึบฮึบเอาเอาเอา เอาเอา ดูสิยุมสิยุม เอออะไรอะไรแล้วดูครับ ว้า เออ เอออะไรอะไรเออ ผู้ใหญ่ร่ม โอ้ยมีสามสิบโลนะครับแพ้นั้นนะครับผมโอ้ยพี่น้อง เอาใครบ้างนะครับดีดูเจ้าดีครับผม โอ้ยดีครับ เจ็ดร้อยบาทสิบสองท่านนะครับผมโอ้ยเกินคุ้มนะครับผมวันนี้นะครับ โอ้ ดูครับ น้องยังปลดปลายังไม่หมดเลยนะครับผมโอ้โอ้พี่น้อง เอา ดูดูเจ้านี้นะครับ ฮึบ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 โอ้สองตัว นะ นี่ นี่นี่ดูเจ้านี้นะครับ ดูครับผม ดูนะครับแหทองแหทองอ้าแหทองอ้าอ้าอ้า เอา แหทองครับแหทองครับฮึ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 บอ้าอ้าวู้ อ้ามีสวายด้วยว่ะ วู้ วู้พี่น้องเอ้ยดูครับนู่นนู่นครับโอ้ยดูนะแพกลางครับผมเอา ฮึบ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 อะไรอะไรครับพี่น้อง เปิด โอ้ดูครับกองเชียร์ก็สนุกสนานนะครับผม นู่นพี่น้อง <laughs> เอา เนี่ยมุมนี้ยังไม่เอาเลยหนุ่ม อ๋อ <laughs> เอา นี่แหละมันจะวิ่งมามุมนี้แล้วเงียบสุดนี่ เอาพี่น้องอู้นี่ครับสามเจ้ากำลังสาว มาดูนะครับผม <laughs> ใครอยากอู้นั่นหนึ่งตัวนะครับทางนู้น แพชมพู ดูครับแพชมพู แพเขียว เอาเอาอู้ดูแพชมพูครับเอาหนึ่งแล้วครับหนึ่งตัวแล้วครับผมหนึ่งตัวแล้วครับ หนึ่งแล้วครับผมหนึ่งแล้วครับ อู้สามสี่ตัวนะครับโอ้จาระเม็ดนะครับผม โอ้จาระเม็ดสวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยไซโลโลกว่า เอานี่เอา เออ โอ้พี่น้อง โอ้จาระเม็ดเยอะมากครับท่านผู้ชมนะครับผมมีแต่ตัวนี่เลยนะครับตัวไซโลนะครับ แปดขีดเจ็ดขีดโลกว่านะครับผมเยอะมากเลยนะครับผม เอา นี่ครับดูนะแหแดงนี่ครับต่อหน้านะครับผม อะไรอะไรไหมอะไรอะไรไหม ฮึบพับฮึบพับ ฮึบพับอะไรอะไรฮึบฮึบ ฮึบ เอาเอาหนึ่ง เอาหนึ่งตัวครับยังได้ครับผมเอานี่นี่นี่ต่อหน้าต่อตาผมครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสี่ตัวนะครับงามงาม นู่นพี่น้องนู่นทางนู้นครับ <laughs> แบกขึ้นอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ร่มยังปลดปลายังไม่หมดเลย <laughs> วานปลดปลายังไม่หมดเลยพี่น้อง อันนี้มาดูเจ้านี้ครับผม อือ อด อ่านะครับผม อ่ะนี่มาดู แพชมพูนะครับผมเรือชมพูนะครับกับเรือเขียวนะครับกำลังแข่งกันสาว <laughs> เอาดูครับพี่น้องกำลังแข่งกันสาว โอ้พี่น้อง <laughs> ฮึบ ฮึบ ฮึบเอาเอาเอานู่นทางนู้นก็โดนครับ แหชมพูนะครับมีน้ำดิ้นมาแล้วนะครับนั่นนะฮึบหนึ่ง อู้นี่พี่น้องอู้สามสี่ตัวนะครับอู้ นี่ครับใสสวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย เอา นะครับผม นี่ครับหว่านแหนะครับที่บ้าน โคกยางนะครับตำบลโคกยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับอุ้ยปลาจาระเม็ด เยอะมากนะครับท่านผู้ชมนะครับผม นุ่งผู้ใหญ่ร่มนะครับผมทอดยังไม่หมดเลย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย นะครับ ก็ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับสิบสองท่านนะครับเกินคุ้มนะครับวันนี้นะครับ นี่ขายปลาได้เป็นพันแล้วครับผมนี่นะครับ <laughs> เอานี่ครับดู ปึ๊บปึ๊บปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเอาเอาเอายังมีครับยังมีครับ เอา เอา โอ้ติดแหพี่น้องติดติด โอ้ย อะไรอะไรครับเอา ปัด นี่ครับผมใกล้ๆเลยนะครับผมดู <laughs> ดูวันนี้ยิ้มได้ครับครับ <laughs> อันนี้ยิ้มได้แล้วนะครับผม อู้ดูพี่น้องดู ไปกลางนะครับ ผมอู้ ปลาเยอะนี่ <laughs> ดูพี่น้อง <laughs> สูยุ่มอะไรอะไรดูครับ โอ้อะไรอะไรนะครับ นี่ดูดูเจ้านี้ครับพี่น้องนะครับ นี่ แหเขียวนะครับเห็นฟองตีฟองขึ้นนะครับแหเขียวนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บเอาหนึ่งตัวสองตัว สามสี่ห้าเออ เอ้ยพี่น้อง เอามาดูช็อตเด็ดนะครับเปะจรัง <laughs> มาดูครับ พี่เขากำลังเปะจรังอยู่นะครับผมเจ้าเรกที่เปะจรังนะครับ <laughs> ดูสิว่า
จะได้ลองแปะดูสิมันจะขาดไหม นารางวัลปลาบึกด้วยนะจ้าหนู เอารางวัลปลาบึก บันบึกมวยเด้อนะ
อ่านะครับทางนู้นก็เปะจรังเหมือนกันนะครับผมตอนนี้นะครับ อ่า ดูมีการหยอกกันด้วยนะครับผม มาดูพี่เขา หวานเรียกว่าหวานริม ริมฝั่งริมขอบบ่อนี่นะครับ
โอ้ตุกานามุยบ้ากูเดินตะกนาบ้า
ว่า เอาโดนไหมโดนไหม
เจ๊
เมนนะ
เออ
อย่า น่าจะจุลกระเฮยมั้ยนะ
โอ้ย นี่จีจี้อ่ะ
ตุบตับตุบตับ
เวียตุกตับตุกตับหนูกูเตะอุ้ย
อืม นี่ครับเจ้าของบ่อเอาฟางนะครับมาลงให้ปลากินนะครับผม ปลาถึงตัวใหญ่ตัวอ้วนนะครับ ลูกผู้ใหญ่ร่มแปะจรังด้วยเหรอ
อาราเปะก็เปะตัวมือ
<laughs>
เบอร์มันน่ะมุยนี่เลยแต่แต่
เอา มันวิ่งอยู่ข้างหลังแล้วมั้ง
ปะเฮ้ยเปะเฮ้ย เปะลงบ้องเปะติด
<laughs> อ่าดูครับเดี๋ยวน้าเขาจะสาวแหดูนะครับผม นะครับแปะจรัง
เนี่ยเนี่ยนี่ปึ๊กนี่นี่
อู้หนูพี่น้องอู้ นะครับตะลมได้ปลาบึกนะครับตะลุนนะครับ อุ้ย หนูผู้ใหญ่ร่มตรงนู้นนะครับไหนโชว์หน่อยผู้ใหญ่ร่ม เอ้ยปลาบึกบ่จานเม็ด
บาตาบึ้มได้งุตื้อ
มือ ลาล้วงเงือกดิ
ล้วงเลยล้วงปากมันเลย
<laughs> ล้วงเงือกเหมือนปลานิลแล้ว
เบียดตีเอาเนี่ย เอาโทษ
<laughs> ดูครับนาก็แปะจรังประสบความสำเร็จไหมนะครับ นู่นนะครับดูผู้ใหญ่ร่มตรงนู้นนู่น
ไปจริงๆแหละ
โอ้ยขาดแล้วนะครับ
เดี๋ยวคำลื่น
เพราะว่าตระกูลปลานี้ก็ปีรัญญานี่เองนะครับโอ้ยไม่ได้ครับแปะจรังนะครับผม
นี่
ฮะ <laughs> อ่าช็อตเด็ดแปะจรังนะครับผม
คำนะแม่นี่คำ
ยังไม่ได้ตัว เดี๋ยวดูครับ นาแหเขียว ปึ๊บ อ่าอันนี้ก็เริ่มบางแล้วนะครับ ต่อไปก็จะรอเก็บเป็นเก็บเป็น ปลานะครับ ปลาฝูงใหญ่น่าจะ เบาบางลงแล้วนะครับผม นะครับ อามาชมต่อนะครับผม พี่เสือแดงกำลังแปะจรังอยู่นะครับบอกว่ามุยมุย <laughs> หวานลิงแล้วนั่นเอ้ายีสก โอ้ยีสกใสน่ารัก <laughs> ใสน่ารักไม่เอาถุงปุ๋ยมาวางใกล้ๆก่อน ฮึบฮึบ เมียนจารเม็ดคลาเลย
ป้าหมู
ยะ
มันเด้งจะมิด
เตอตึกจรูจะพอหมดนี่
มาจรูลังมาตื่นมุม
เออ โอ้เกิดเตียบเตียบเองนัวแซ่สับกิโลเด้ง พี่ใหญ่รม เอาพี่น้อง
ยายโรมันจรอนเม่นเลยยายโรมันจรอนไม่เต็มที่เลยมาโล
เออ รวมๆแล้วน่าจะแซ่ซับกิโลเนาะสี่สิบโลเนาะผู้ใหญ่รมเอาดูพี่น้อง มันคืออะไร
ใจรถตัวตะขนอยเนาะ
อู้ ปลามันวิ่ง
ลำชุด
<laughs> ปลามันแข่งอะไรนะเอเชียนเกม
จะละเม็ด จะไอ้บาทิกของจะละเม็ดลุย ตายนะผม
<laughs> ฟันคมด้วยนะครับเอาได้นะไปแล้ว จาระเม็ดเรืออะไรนะ นี่เอาถุงปุ๋ยมาทางนี้คนหนึ่งเนี่ยค่อยเอาไปเทเนี่ยนะ อืออือใหญ่มากนะพี่น้องดูครับอือ นะครับผม โอ้ เนี่ยหวานลิงแล้วนะครับหวานลิงแล้วครับ
สาวจริบสาวจริบ
ว่าเราจะช่างเราเตรเอง
<laughs>
ช่างเจ้าไม่รู้โกรกนะช่าง
หวานลิงได้ผลนะครับผม ช็อตเด็ดนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ถุงปุ๋ยไป
<laughs> นั่นนั่นว่าแล้วว่าแล้ว <laughs> ปลากระโดดนะครับผม
ใส่ลงไปเลย
เพราะว่าถังปูนมันตื้นนะครับ โดด มาดูนะครับช็อตเด็ดนี้ยาวๆเด้อพี่เขาหวานลิง
ปลาไหนยังไม่ได้ที่ไหนถูก
ยังมีใครได้สักคนเลยแต่ปลาใน
ปลาไหนเนี่ยแดง
ลอยเยอะอยู่ อืม
เอ้ยตัวสีแดงยังไม่เห็นได้เลย
ครับนั่นแหละ ปลานี่มันไว
เร็ว
เร็ว หวานโครมบึ้มไปแล้วฟุด
ปลาไหนนะ
เหมือนพวก เออ
ไปฟุดเกินคำใส่เลยตึกอ๋อ
ระหอมตั้งตึก
เออ
จู้จ้อคุยสมองอื่นนี่
กวี
<laughs> พี่ว่าเสียสมองครับแหขาดบดนะครับเจอปลาจระเม็ดกัดแหนะครับต้องไปซื้อแหใหม่ใช่ไหมนี่
ซื้อให้มาอีกแล้วขาดทุนเลย
<laughs> ขาดทุน ขาดทุนนะเพราะได้ปลาเยอะนี่แหละครับแหขาด <laughs> เอาฟุด
โอ้จ่าเตอร์เลย
โอ้ฟุดฟุดฟุด
ไม่โดนเลยยี่
เห็นไหม
ได้เปลี่ยนนะ
ปลาเตรียมตัวรอดเอง
เอ๊ะก็เคยป้าหน่ะมวยตัวจุดไหลน่ะมวยตี
นะพี่น้อง
ปีก็ปีด้วย
โอ้เลยเลยไตรเกมเดี๋ยวชับตะกี้ลื่นยืนลื่นนะ
มัน
นู่นนู่น
จุรุงเบียตรอง
จนับ นู่นจุงจนับนะ ไปรอนุ
อ่านะครับผมเดี๋ยวดูเราดูอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อมีที่เด็ด
ปลาไหนยังไม่ได้ขึ้นเลย
อืม
ไปเลย
อ่านะครับดูนาเขาครับ
ยกดีโอไหม
เหฟ้า
เลยเลยเลย
สักตัวไหม
จริบเลย ไอ้ผมจิ๊บเลยยังยังให้
บาดแรงเกมเนี่ยที่ดูนะ โอ้หนูจะมืออนุเดิน นู่นเขาดูเด้อหน่อยนู่นเออ
อ่านะครับผม
เป็นตันเลยบาดไหนเวียเดินรอหนู
เวียดตรุมนงกวน
ไรโน่แต่จุงนู่นกลัวฟองจะมือจ้า
นะครับผม
เนื้อเพียรม
เอ็ดอ๋อ
โอ้ดูครับ
ปองจะนะเราเนี่ย
<laughs> หวานต้นไม้แล้วครับผม
โอ้นู่นมือตา
โอ้ดูพญายร่อมตรงนู้นนะครับมุมนู่นนะโอ้
น้ำหน้า
ยพี่น้องดู
ของ
เออ
เสียบ้านบ้านไตรเวียนน้องจรัง
ปลานู่นปลาอยู่ท้ายบ่อนู่นแหละครับผม
บ้านเออ
จุงก็มีไตร
ผู้ใหญ่ลมนะครับผม
บ้า
เอายกยกปุ๊บกี่ตัวนะครับ
รู้จะนำหน้า
อู้ยกแทบไม่ขึ้นนะครับผมดูดูดูพี่น้อง เออ
โอ้ ดึงไม่ไหวดึงไม่ไหวเต้เออ
เออ
เออจะได้ละ
เอ
โอ้ลิ
อเอาไม่ขึ้นเอาเอาไม่มีตัวช่วยเอ
เรือจอมเรือจอมเรือโอ้นู่นเรือแห่
อ
โอ้มือแห่ใจ มูไปแห่ใจ
เปิดสุดๆครับ
โอ้แห่ใจ
โอ้ยพี่น้อง อ่ะช็อตเด็ดนะครับผมผู้ใหญ่ร่มนะครับลากขึ้นเรือแทบไม่ไหวครับ รวมคนเดียวนี่น่าจะปลาเกินห้าสิบโลแล้วครับผม
เคยเลือกไปร้อยแล้ว
นะครับผม บีบดีเบียดเบียดร้อยนะครับผม
นี่แต่นี่แต่แห่ใส่คุกละ
อ่านะครับผม อ่าพี่น้อง พาไปดูนะครับแชมป์นะครับวันนี้ครับ <laughs> เอ
แชมป์คนเกิดแม่เนาะ
อเกินห้าสิบโล อีดู <laughs> พี่น้องเอ้ยอู้ดูปลานิลนี่นะครับ
นี่ไอ้แก แน่เนี่ยกรอม
กรอบ
กรอม
นี่ปรึกไม่เฮียบลูกคอมปรึกเต้นไม่ราบาบา
นี่ครับ จากแชมป์ปลาบึกก็มาแชมป์จาระเม็ด
จาระเม็ดครับ
สุดยอดนะครับผม
โตแฮปได้ก็เคยมา
แก้มือครับจัดให้ครับ
แก้มือ
อัน
เต็มคารา
แก้มือแก้มือ
นี้ก็
เบลครับ
พี่เจ้าของบ่อนะครับ
ครับ
นะครับผม
เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ครับปีหน้าใหม่
อ่านะครับผม
อันนี้เจ้าของบ่อ
เอาหนักกว่านี้
นะครับ
ครับนี่
อีกใช่ไหมครับ
นี่ครับปลา
ปีปีหน้าเอาหนักกว่านี้อีกเนาะ
ครับครับเอาหนักกว่านี้หน่อย
ปลา
สิบเดือนครับปลาสิบเดือน
ปลาปุ้มปุ้ยนะครับผม
ปลาสิบเดือนจริงๆไม่ได้โกหกครับ
นี่ครับ
ไอ้กดเยี่ยมอีกนะ
นี่ตัวจริง
ครับ
เยี่ยมนี่เยี่ยม
ตัวจริงเสียงจริง
เยี่ยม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 
สุดยอด เออ
ผมไม่ได้โกหกว่าปลาเป็นจันเจ้าของกระบอก
นะครับผม
แต่คนอื่นอย่ามาที่กับผมกำลังเจอ
มามาดูนะครับผมช็อตเด็ดนะครับเจ้านี้นะครับผมบัตรเจ็ดร้อยบาท โอ้พี่น้อง ปลาเจ็ดตัวก็ ปลาเจ็ดตัวก็เจ็ดร้อยแล้วนะครับผมได้กำไรที่เหลือก็เป็นกำไรนะครับ ดูครับ
เอ๊ะก็บอกใจเวียผ่าน คือผ่านผ่านทุกคนแต่แต่มันผ่านผ่านมันผ่านนุ่มแสดงมวยนี่
นี่เป็นเป็นคุยเมื่อตะบ้านใครโอ้โหอ่ะ
เราแต่จะนู่ปีนี้นู่ น่าจะไม่ผ่านมั้งผ่าน
อ่านะครับนุ่นกำลังมานะครับผม
นี่
แต่ตับได้เยอะเลย
นะครับหว่านแหนะครับที่บ้านโคกยางนะครับ
เด็ดเด็ดเด็ดเปบ้านเปียมุนูเปียมุนูบ้าน ผ่านไหม
เนี่ย
อำเภอปราสาท
อันนี้
บอลได้เคยแต่ไหนเลย
จังหวัดสุรินทร์นะครับผม
ผ่านไหมตาคนนั้น
นี่ครับผู้จัดนะครับ
มันเคยแต่ไหนเลย
ผู้ใหญ่ร่มนะครับผม
เมนะ
โอ้ยพี่น้องดู
โอ้ใจกับปนปน
ตาตับบ้านเจริญเด็กเนี่ยตับ
เต็มเรือเลย
โน่มาจังเบอร์เบอร์จังจับ
เออเดี๋ยวรอดูเด้อพี่น้อง
เออจางตับตับ
แน่ชกแน่สนับมาเจ้าปิเซลมามาปวนกับบ้านอะไร
อ่านะครับต้องลงไป ช่วยกันแบกนะครับ
สองคนไหวไหม
ไรปปิ้ล
ทอนเนี่ยกี้จ้ะ
ได้ไปขึ้นอย่างนั้น
โอ้เกินห้าสิบโลแล้วมั้งเนี่ยนะ
ไปทำไอ้ก็ไอ้จะรวมมือบอทำไมกี่ล่ะ
พี่น้องเอ้ย
อี
สองคนไม่ไหว
โมโมละเล่งโม
สี่สิบสี่สิบโลอัพ
อ่าตัวช่วยตัวช่วยสองคนไม่ไหว
เขาห้ามมีตัวช่วย
เอา
นี่มาปวนปปิ้ลกโลเนี่ยปปิ้ลโต สล ในชีวิตเลยเองนี่แต่
เออเกิดลูกอีกเลยเด้ลูกอีลูกยอมเอ้ย
หนูหอย
นะครับกำลังเก็บใส่กระชังนะครับผม
เด็ ปตรีกี่เต้าขายปรีรับมามาวิ่งกันเบียนแต่อื้อตั้งซี่
อ่ะ
มอดเกิดลูก
ตั้งแข่ง
มามาพี่น้อง
รีนุคารา
สามคนสามคน
ต้องช่วยกันแบกนะครับผม ห้าสิบโลละมั้งนี่นะ
นี่ไหน
เออ
คนที่สี่เอ
เออดู
อ
แปดสิบแปดสิบ
ครับผม แปดสิบ
แปดสิบ
ช่วยกันเยอะ
แปดสิบกิโล
นี่เวีย
บา
แปดสิบกิโล
อ๋อนี่เวีย
ด
แปดสิบ
นี่ครับเจ้าของนะครับคุณน้านี่นะครับ
อ๋อตะเบะเยี่ยม
นะ เยี่ยมกันเอ้ย
โชว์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 
โอ้ตระปุก
สุดยอดครับผม
โอ้ตระปุก
<laughs> ช็อตเด็ด <laughs> ก็มีอีก
ขึ้นทุนพันหนึ่งครับ
สิบเอ็ดทีมนะครับผมที่อยู่ใน
เมื่อวานผมเจอพันหนึ่งได้ปลานิล
ทำการหว่านอยู่นะครับปลาก็ได้กันประมาณนี้นะครับผม
เจ็ดตัว นี่นะครับเจ็ดร้อยครับดูครับนี่
นะครับก็เดี๋ยวอุ๊ชิตับนะครับผมขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนเด้อนะครับกดติดตามกดแชร์กด
นี่นี่ดู
subscribe กดตะพึดตะพือกดอะไรอะไร
เนี่ยเจ็ด
<laughs> หายใจไม่ทันตื่นเต้นครับเห็นปลาเยอะนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อนะครับเบลบองโอนนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ปานไม่ไร ขอบคุณครับ
นู่นครับขอบคุณผู้ใหญ่ร่มมากนะครับที่วันนี้หาช็อตเด็ดให้ชมกันแบบมันๆเลยนะครับผม
โดนไร